สวัสดีค่ะ <coughs> พบกับฐาปนี ชาแนลนะคะ วันนี้ป้าถาจะมาแกงหน่อไม้ ใส่ซี่โครงไก่นะคะทุกคน อันนี้ป้าถาตั้งกะทิเคี่ยวกะทิก่อนนะคะ ผัดพริกก่อน อันนี้ป้าถาไม่ได้กินเองนะ ป้าถาไม่กินหน่อไม้ แต่ป้าถาทำให้ลูกชายกับแฟนไปกินที่ทำงานด้วย ป้าถาก็จะลุกตื่นทำตอนเช้านะวันนี้ เนี่ยค่ะป้าถาเอาแค่ผัดนะ แล้วก็ใส่เพิ่มน้ำลงไปเลย ฟังเสียงธรรมชาตินะคะ ตอนเช้าๆเสียงนกร้อง ป้าถาใส่กะทิไปหน่อยเดียวนะ ป้าถาซื้อกะทิขวดมาแล้วก็ใส่ไปครึ่งหนึ่งเก็บไว้ครึ่งหนึ่ง เราผัดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราใช้น้ำแทนนะคะ พอแล้วค่ะ เดี๋ยวเราใส่ไก่กันเลยนะคะ ป้าถาใส่ที่โครงไก่นะทุกคน เพราะว่าใส่เนื้อไก่จะไม่ค่อยมีคนกิน อันนี้ก็เป็นส่วนคอ พอแล้วค่ะ เราผัดไก่ให้แป๊บนึงก่อน น้ำมันร้อน ประมาณนี้ผสมน้ำตาล ที่นี่ข้าวเลยค่ะ ป้าถาใส่เกลือชมพูลงไปเลยนะคะ อันนี้หน่อไม้เขาที่ทำงานเขาแทงกันมาเองนะเนี่ย ต้มป้าถาต้มไปแล้วเมื่อวาน นี้เราก็มาแกงได้เลย แกงน้ำไม่เยอะนะคะ แกงน้ำขลุกขลิก แต่ตอนนี้น้ำน่าจะน้อย แล้วก็เติมน้ำแล้วปิดฝานะคะ เติมน้ำลงไปก่อน เราปิดฝาไว้ก่อนนะคะทุกคน เดือดแล้วนะคะ เมื่อสุกแล้วเราก็มาปรุงรสกันต่อเลยนะคะทุกคน พริกอ่อนนะคะ ใส่ลงไปเลยพริกจะได้สุก เครื่องปรุงป้าถาก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ใส่น้ำตาลใส่น้ำปลาเท่านั้นนะ ซีอิ๊วนิดหน่อย น้ำปลานิดนึง ปรุงรสชาติตามที่ทุกคนทานนะคะทุกคน เราต้องการรสชาติแบบไหนเราก็จัดไปเลย ใส่นิดนึง ใส่น้ำตาลอีกหน่อยนึง ตามสเต็ป ตั้งให้มันเข้าเนื้อหน่อไม้หน่อยนะคะทุกคน ให้เครื่องที่เราปรุงเข้าไป มันเข้าในเนื้อหน่อไม้มันจะได้อร่อย ให้มันนิ่มๆ คั่วไปคั่วมามันจะแห้งแล้วนะคะ <laughs> น้ำมันจะแห้ง ใส่น้ำหน่อย เสียงเตาไฟฟ้ามันจะดังตลอด เสร็จแล้วนะคะ แกงหน่อไม้ป้าถาใส่ไก่นะคะ ใส่ซี่โครงไก่ค่ะ แล้วเราก็ใส่ใบโหระพาเลยนะคะทุกคน ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะคะทุกคน ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เสร็จแล้วนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกท่านค่ะ